นี่ภูสุดโชคและมีพิเชษมีนัทสิทธิ์มีนัทพลสัจจาออฟประกัดด้วย เอาแล้วโครงเดิมเอาแล้วโอ้โหไม่ใช่น้อย ขนาดโครงเดิมนี่ไม่ใช่น้อย
แล้วรถรุ่นเก่านึกที่ขนิมก็กินข้างในหมดแล้วชิบหายจะปิดกันโครงขาดหรือเปล่าเนี่ยตะมัน
เข้าคอกเลยครับเข้าคอกเลยครับเข้าคอกเลย
โอ้ ไอ้อามาลูกเด็กเราอยู่ไหนวะเนี่ย มายังเนี่ย ยัง
โอ้โห โครงเดิมโครงเดิม
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเบอร์22กูบวยนะเนี่ยบวยนะเนี่ยโอ้ตัวพ่อขี่ด้วย เสียยอดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วเฮ้ย
โอ้โหตาทิพย์เจ้าของพื้นที่ขึ้นเลย โอ้ ที่สองออฟประกาศ อ้าว โอ้โหดีการใจเลิกกู ที่หาย ไอเอิร์ธสดชื่นไม่ได้ขี่ใครขี่วะเนี่ย ตัวพ่อ ไอ้ตาโอ้โห มึงไม่ปิดไว้ตาวะมึงเป็นยังไงทำไมไม่ปิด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 ไม่ปิดอีก เอาเข้าไปทำไมมึงไม่ปิด อู้เสียหน้ากูหมด
เอาแล้วโครงเดิมๆได้สูสีกันเลยนะครับเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยตำแหน่งมันยังไงกันเนี่ย
ก็ยังอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยตอนหนึ่งหาย
หายไปแล้ว
ว้าย
เบอร์ที่หายไปแล้ว
ไปอยู่ไหนละตอนหนึ่ง
หายไปแล้ว
เจ้าวิ่งหายไปจากจอทีวีแล้ว
โอ้
รุ่นต่อไปยามาฮ่า WR 155 วันเมกเรตเอารถเข้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินอะไรเข้าไปบอกหัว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  เหรอโอ้ โอ้ยเสียดายเว้ย
โอ้ MSX กู โอ้ WR 155วันเมกเรต เอารถเข้าไปเลยไอ้นพเก้าสหายสู่กูมันจะตีตื้นได้สักหน่อยไหมวะเนี่ย1 2 3 4 5เฮ้ย เฮ้ย ว้ายมาที่6แล้วใจเลิกกูมาที่6แล้วมึงก็หมดแต่ลำอยู่นั่นแหละปิดกันไปเถอะ โอ้
ตาลีขาติดใจเลิกไป
แต่ตัวอยู่นั่นแหละ
แม่ทีมงานใจเลิกก็มาเหมือนกัน2-2
วิ่งก็ช้ามึงจะบานมาทำจากกระเบือแล้วก็มึงโอบในเลยมันไม่ล้มหรอกก็มึงบิดช้าขนาดนั้นมันจะไปล้มได้ยังไง โอ้ตอนนี้ถอนเท้าฟางมานี่ ติดช้ายังจะไปโอบนอกอีกนี่ดูอีปกรณ์เขียวก็นี่ไปไกลชิดใน
โอ้โห ไป เรื่อยๆไปเรื่อยๆเหนื่อยกูก็หยุดสองคันกูฝากซื้อแกงด้วยเว้ย
สบายปะโท มาแล้วที่หนึ่งมาแล้ว31จะออฟประกาศมาแล้วออฟประกาศโดนไม่โดนโดนไม่โดนเดี๋ยวรู้เรื่องเลย3 4 5เอาที่6ก็ยังดีวะ
ทีมงานใจเลิกเนี่ย